ขออนุญาตดวงวิญญาณของผู้วายชนม์ คือคุณยายนางเทบัวขาว เพื่อทำคลิปวิดีโอสั้นๆ ในการเผยแพร่เป็นวิทยาทานบ่งบอกถึงสัจธรรม ที่ทุกคนต้องพบเจอนั่นคือเกิดแก่เจ็บตาย แต่ว่าจะอยู่หรือจะไปอย่างไรที่จะทำให้คนที่อยู่ข้างหลัง หรือว่าคนที่จากไปแล้วหมดความกังวลนะคะ นั่นก็คือหลักประกันในชีวิต ซึ่งพลังบุญชมรมพลังบุญคือส่วนหนึ่งที่ช่วยมอบสิ่งดีๆให้กับทางสังคมที่ยังด้อยโอกาส ตัวอย่างเช่นผู้ป่วยทุกโรค ผู้ที่มีอายุมากตรงนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยทำให้คนที่จากไปหรือว่าคนที่ยังอยู่มีความหมดความกังวลนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์และชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์นะคะ ขอขอบคุณดวงวิญญาณของนางเทบัวขาวขอให้ไปสู่สุคติภูมิ ในสัมปรายภพเบื้องหน้านะคะ สาธุค่ะ วันนี้วันพระด้วย ขออนุโมทนาบุญกับทีมงานพลังบุญทุกท่านที่เหนื่อยยากลำบาก ในการประสานงานต่างๆ ขอให้บุญนั้นจงนำพาทำให้ท่านสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยแข็งแรงปลอดภัยจากโรคร้ายทุกประการค่ะ สาธุ